ตัวอักษรสีแดงๆบอกว่างี้ ภาชนะบรรจุอัดแก๊สซึ่งอาจระเบิดหากเกิดความร้อนห้าแสดงว่าความดันกับอุณหภูมิเนี่ย มีผลต่อกันแน่นอนเนาะ ถ้าดูจาก ตารางครับคอลัมน์แรก ความดันนี้เราเพิ่มขึ้นใช่ไหมเพิ่มจากบนลงล่างแบบนี้การทดลองหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ย เราเพิ่มความดันให้ ขณะเดียวกันอุณหภูมิก็เพิ่มจริงไหม เคลวินก็เพิ่มตัวนี้ก็เพิ่ม นะแต่นี่ลองดูสิ พออัตราส่วนระหว่าง ความดันกับอุณหภูมิเราเป็นไงนั่นเองครับ กราฟ อะไรอะสามเหลี่ยมที่ครูเขียนให้ดูเนี่ยเราก็สามารถบ่งชี้ได้ว่า ความดันเนี่ยนะนักเรียนแปรผันตรงกับอุณหภูมิใช่ไหม ประมาณนี้นะ สามคอลัมน์เนี้ยเราก็แปลว่าความดันแปรผันตรงกับอุณหภูมินะเพราะว่าเวลาเราเพิ่ม อุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นหน่วยองศาเซลเซียสหรือว่า อุณหภูมิเคลวินเนี่ยความดันมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยจริงไหม อ่า แต่หากว่านั่นเองครับ พอเรามาเขียนเป็นแบบนี้ P ส่วน T ย้ายออกมาเนี่ย ดังนั้น P ส่วน T ก็คือความดันอัตราส่วนระหว่างความดันกับอุณหภูมิเนี่ยนะฮะ ถ้าจะได้ค่าคงที่เนี่ย อุณหภูมิก็ต้องเป็นหน่วยอะไรครับเนี่ย เคลวินจริงไหม นะเพราะว่าในองศาเซลเซียสเนี่ยไม่ไม่ไม่คงที่นะครับนักเรียนนะ นะครับนี่คือที่มานะครับว่า ถ้าหากว่าเราใช้อุณหภูมิในหน่วยเคลวินเนี่ยเราก็จะได้อัตราส่วน นะระหว่างความดันกับอุณหภูมิคงที่ โอเคนะนี่คือที่มาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เตรียมไว้ในการคำนวณได้เลย โอเคนะ นะต่อไปนะเพราะฉะนั้นเออเรื่องนี้มันก็มีกราฟอยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะ ถ้าเป็นกราฟ P กับ T แบบนี้ อุณหภูมิเขาเพิ่มความดันเพิ่มใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็น P ส่วน T เงี้ย P ส่วน T ก็จะได้เป็นค่าคงที่ใช่ไหม ก็เป็นเส้นกราฟเป็นเส้นตรง นะ โอเคไหมประมาณนี้ นะครับ ต่อไป ไปแล้วนะ ตัวอย่างที่ห้า ปล่องสเปรย์นะฮะปรับอากาศซึ่งมีความดัน พี หนึ่ง เลยนะฮะบอกก่อนก็เขียน พี หนึ่ง เลยหนึ่งร้อยสามกิโล ปาสคาล นี่นะครับ อุณหภูมิล่ะ ที หนึ่ง ยี่สิบห้า เธอต้องบวกด้วยสองร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นเท่าไหร่ครับ สองร้อยเก้าสิบแปดเคลวินโอเคนะ ถูกโยนใส่ในกองไฟจนมีอุณหภูมิเท่าไหร่ครับนักเรียน ที สอง กลายเป็น เก้าร้อยยี่สิบแปด ก็บวกกับ สองเจ็ดสาม แสดงว่าความดันจะกลายเป็นกี่กิโลปาสคาล พี สอง เท่ากับเท่าใดอ่ะมาดูครับ เราก็คิดถึงอะไรนะ P ส่วน T บ้างแล้วกฎของเกลุแซกเท่ากับค่าคงที่ใช่ไหม อ่าตอนนี้เป็นความดันกับอุณหภูมิแล้วนะ ถามหาความดันไหนความดันมีค่าตัวเดียวที่เป็นตัวเลขขณะนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามกิโลปาสคาลประมาณนี้ใช่ไหม โอเคนะแล้วถามว่าเอาอุณหภูมิตัวไหนครับมาเป็น มาเป็นอัตราส่วนให้นักเรียนด้วย ทำไงต่อเร็ว ครูได้ละความดันได้ละ แต่ความดันต้องพ่วงอะไรขึ้นมาด้วยฮะสภาวะแรก อะไรครับ สองร้อยเก้าสิบแปด สองร้อยเก้าสิบแปดเคลวินใช่ไหมแบบนี้นะ ก็คูณกับเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อยเอ็ด เคลวิน เห็นไหม คำตอบเราได้อะไรครับตรงนี้
สี่ร้อยสิบห้าค่ะ
ได้สี่ร้อยสิบห้าแต่ตรงนี้ยังเป็นหน่วยกิโล ปาสคาลอยู่ใช่ไหมครับ อ่าสี่ร้อยสิบห้ากิโลปาสคาล ได้คำตอบแล้วขอบใจมากปภาวดีใช่ไหม เลขที่สามสิบห้าช่วยครู นักเรียนจ๋าดูต่อทีนี้สมมตินะ สมมติว่าเราทราบมาอีกว่าหนึ่งบรรยากาศ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สาม สองห้าคูณสิบยกกำลังห้า ปาสคาล นี่ฮะ หนึ่งบรรยากาศมีค่าเท่ากับเท่านี้ ทีนี้ครูอยากจะตอบหน่วยบรรยากาศทำไงต่อ อันนี้ได้คำตอบแล้วนะ เอ เอ็น เอส ไปละ คำตอบแรก สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนหน่วยเป็นบรรยากาศทำไง คูณต่อเลยไหม จะคูณต่อตรงนี้ก็ได้นะคูณต่อตรงนี้ก็ได้นะเอาคูณต่อเลยนะคูณต่อนะ จะได้จะได้ไม่งงเนาะ ปึ๊บ หนึ่งบรรยากาศใช่ไหมเอามาเป็นตัวตั้งเพราะว่าเราจะตัด นะ กิโลปาสคาลออกไป จริงไหมครับนะ อ่าต่อแล้ว หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งใช่ไหม สามสองห้า คูณสิบยกกำลังห้า ปาสคาล เห็นไหม หน่วยปาสคาลถูกตัดออกไปยังถ้าถ้าครูแทนค่าแบบนี้ ตัดปาสคาลแต่ปาสคาลเหลือกิโลนะฮะยังเหลือกิโลเนาะ นะเราก็เปลี่ยนกิโลอีกแค่ลองเปลี่ยนกิโลดิเปลี่ยนเป็นยังไงเอ่ยคูณต่อเลยนะ คูณนะกิโลเป็นตัวตั้งนะฮะ เราก็นำกิโลเป็นตัวหาร แล้วกิโลคือสิบยกกำลังสามซึ่งเธอก็ต้องรู้จริงไหม ต้องรู้ว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่าพหุศัพท์นะครับตัวนี้กิโลมีค่าเท่ากับเท่าใดก็คือสิบยกกำลังสาม อัตราส่วนนี้มันก็มีค่าเป็นหนึ่งนี่ครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง แต่เพียงเติมเข้ามาเพื่อทำให้เราตัดทอนอะไรออกไปครับ ทำให้เราทอนเจ้าตัวกิโลออกไปนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็ตัดทอนแล้ว กิโลก็ตัดกับ กิโลตรงนี้ไปเห็นไหม โอเคนะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เปลี่ยนแปลงได้ครับสิบยกกำลังห้าปรับขึ้นไปก็เป็นยกกำลังลบห้าลบห้าคูณกับสิบยกกำลังสามก็เหลือสิบยกกำลังสองแล้วก็นักเรียนก็จัดการตัวเลขไป หน่วยก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับเรียน หน่วยตรงนี้ก็จะกลายเป็น เอ ที เอ็ม ถูกไหม ก็จะกลายเป็นหน่วยบรรยากาศนะ เอ ที เอ็ม แทน ประมาณนี้นะครับโอเคไหมงงไหม หมายความว่าครูเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงหน่วยเข้ามาให้ โอเคนะส่วนคำตอบถ้าอยากรู้ก็ทำไงฮะ อ่าตรงนี้เหลือสิบยกกำลังลบสองใช่ไหมก็เอาสี่ร้อยสิบห้าตั้งอ่าเดี๋ยวดูคำตอบนะ สี่ร้อยสิบห้านะครับ สี่ร้อยสิบห้า หารด้วยหนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สามสองห้าก็เอาเลขกลมๆก็ได้อ่ะสี่ร้อย สี่ร้อยเก้า สี่ร้อย เก้า จุด ห้าเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบสอง ตอนนี้เป็นหน่วยบรรยากาศแล้วนะครับ หรือเราจะตอบอีก ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่นะลบสอง ก็เป็นเท่าไหร่นะ สี่จุด อ่าสี่จุดปัดเลยก็ได้นะ นะเก้าปัดขึ้นมาก็เป็น สี่จุดหนึ่งศูนย์ เลยเนาะ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บรรยากาศเห็นไหมฮะ นี่คือ เอ่อ การคำนวณนะโดยการเปลี่ยนหน่วยนะเห็นไหมตอนแรกเราจะตอบหน่วยกิโลปาสคาลนะครับ พอเราเอาอัตราส่วนนะ ระหว่าง หน่วยบรรยากาศกับปาสคาลมาเทียบเคียงกันเนี่ย เราเราก็จะต้องจัดให้เป็นอัตราส่วนหนึ่งบรรยากาศต่อ ปาสคาลใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดกิโลออกไป นะเราก็จะ ต่อเนื่องกันได้เลย ภายในบรรทัดเดียวเลยครับเรียนเนาะ เดี๋ยวข้ออื่นจะมีการเปลี่ยนหน่วยให้ดูอีกนะครับ ทันไหมฮะตัวนี้ ทันนะเพราะฉะนั้น เอ่อ conversion factor เทอมนี้ก็ใช้ได้อีกนักเรียน นะอ่ะต่อ ฝึก ตัวอย่างหก แก๊สชนิดหนึ่งบรรจุในภาชนะเหล็กหนาทรงกระบอก ขนาดก็คือปริมาตรนะปริมาตรสองลิตร แสดงว่าปริมาตรโอ้โหเหล็กหนานะครับคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรหรอกเนาะ นะครับ เหล็กหนามากๆอันนี้เราก็ต้องควบคุมปริมาตร ความดัน พี หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ นะมิลลิเมตรปรอท อ่ามาเป็นมิลลิเมตรปรอทนะฮะ อุณหภูมิ ที หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้าอย่าลืมบวกกับ สองร้อยเจ็ดสิบสามก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด เคลวิน โอเคนะ อืม ก็จะเปลี่ยนหมึกได้ เหมือนเขียน เหมือนเขียนต้นหญ้าขึ้นมาเลยเนาะ อืม ดอกไม้ครับ นะ ดอกไม้จะบานนะ <laughs> ต่อ ทีนี้เมื่อเพิ่มอุณหภูมิจนได้ความดัน แสดงว่าความดันในสภาวะที่สองกลายเป็น หนึ่งพัน ห้าร้อย มิลลิเมตรปรอท ถามว่าอุณหภูมิสุดท้าย เป็นกี่องศาเซลเซียส นี่ฮะ ข้อมูลที่เราเตรียมไว้ เหมือนเดิม P ส่วน T เท่ากับ K เอนะถามอุณหภูมินะครับ อ่าตรงนี้เลยนะอุณหภูมิก็เลยมีค่าเท่ากับ ไหนอุณหภูมิ เอาอะไรมาตั้งครับเรียนเร็ว ใครบอกครูได้เอาอะไรตั้งหารด้วยอะไร อืม ง่วงกันหมดแล้วก็เพราะว่าเราเราเฉยครูก็ไปเรื่อยๆของครู เลขที่สอง อ่าถามเรียงเลยหนึ่งหนึ่งถึงห้าเตรียม
ลาครับ
เอาสองมาสาม เลขที่สาม จัดการตัวเลขให้ดูหน่อยดิเรื่อง
ครับ เอาสองร้อยเก้าสิบห้าเคลวินหารด้วยเจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปรอทครับ
อ้าว อ่าสองร้อยเก้าสิบแปดเคลวิน ส่วนด้วยเจ็ดร้อยหกสิบ
เก้าสิบห้าครับ
คูณด้วย หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรปรอทเห็นไหมเออได้แล้ว อ่าตอนนี้เราตัดมิลลิเมตรปรอทแล้วเนาะ คำตอบคือ
ห้าร้อยแปดสิบแปดไหมครับ
จะรู้ไหมล่ะกดเครื่องคิดเลขแล้วใช่ไหม
ครับครับได้ห้าร้อยแปดสิบแปดครับ
เอ้ห้าร้อยแปดสิบแปดเคลวินจะกดนะเธอก็ อ่าทีนี้ องศาเซลเซียสล่ะอุณหภูมินี้ในองศาเซลเซียสเอามาทำไงต่อฮะ ห้าร้อยแปดสิบแปดเอามาบวกแล้วมาลบ
ลบครับลบครับ
เอามาลบออกนะ เออลบอ่าทีนี้เหลือเท่าไหร่
สามร้อยสิบห้าครับ
สามร้อยสิบห้าองศาสี่โอ้เยี่ยม โอเคนะให้ดอกไม้คนละหนึ่งดอกไปเลยเลขสามกับเลขสี่โอเค ต่อไป อ่าขอบใจมากต่อไปเลขที่ห้าเตรียมนะห้าถึงสิบเตรียมเลยนะ เอาหลอด หลอดไฟมันอยู่แก๊สมีสกุลแก๊สมีสกุลหมู่อะไรอ่ะหมู่แปดเนาะอุณหภูมิยี่สิบสอง อืม ทีหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสององศาก็บวกกับอะไรไว้ก่อนเลย สองเจ็ดสามก็กลายเป็น ตอนนี้เป็นสองเก้าห้าเนาะ สองร้อยเจ็ดแปดเก้า ใช่ไหมเก้าสิบห้าเคลวินอ่า มีความดันภายในหลอดความดัน พี หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ บรรยากาศ จดให้ทันครูนะ เมื่อหลอดไฟให้แสงสว่างอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยหลอดนี้ให้ความร้อนด้วยนะ อุณหภูมิสูงขึ้น ที สอง เลยนะ ก็กลายเป็นสี่ร้อยสิบแปดเคลวิน จงคำนวณความดัน พี สอง เท่ากับ เท่าใด
P ส่วน T เท่ากับ
ความสัมพันธ์กฎของ
K ค่ะ
โอ้ไหนไหม P ส่วน T เท่ากับค่าคงที่ อ่าโจทย์ถามหาอะไรทีนี้ความดันใช่ไหม P เท่ากับเอาแล้วจัดเรียงตัวเลขให้หน่อย ศูนย์จุดอ่าเจ็ดสี่
ศูนย์จุดเจ็ดสี่
บรรยากาศอ้าวเอาอุณหภูมิไว้ตรงไหนเอาอะไรมาทำไง อ๋อ หารด้วย
ค่ะเอ่ม คูณด้วย สี่ร้อยสิบแปดค่ะ ค่ะค่ะ
ได้เท่าไหร่คำตอบคือ อ๋อได้หนึ่งเลยใช่ไหม
ค่ะได้หนึ่งค่ะ
จริงอ่ะ
ค่ะได้หนึ่ง
เออ อ่าหนึ่งมันโอเคเนาะ ประมาณนี้เองอ่ะไม่ยากหรอกเนาะใช่ไหม อ่าทุกคนเป็นไงพอได้เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เราใช้ หลักการนี้เลยครับ เอาสมการเอาความสัมพันธ์มาอ้างอิงเลยฮะเราก็ไล่เรียงกันไปเลยโดยใช้เทคนิควิธี ตัดทอนหน่วยออกตัวไหนที่ไม่ต้องการ หน่วยตรงไหนไม่ต้องการตัดออกเลยแบบนี้ฮะแต่ต้องจัดวางให้มันสามารถที่ตัดทอนกันได้นะครับนะเราจะตอบความดันแล้วก็เอาหน่วยอะไรครับหน่วยความดันเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็ดูที่ย้อนกลับมาดูซิความสัมพันธ์ P กับ T มันเป็นอัตราส่วนระหว่างกันแล้วก็จัดอุณหภูมิเป็นตัวหารประมาณนี้นะฮะ